แกนนำเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องทำบันทึกหรือทำข้อตกลงอะไร
น้อยๆอ่ะ ถ้าท่านรับปากกับทางจังหวัดได้ว่ามันเบิกได้เนาะผมก็ขอทำสัญญากับทางจังหวัดนี่แหละ อย่างน้อยๆนะเป็นข้อกฎหมายนะ ใช่ครับผมแต่ว่าเมื่อความมั่นใจเขาเขาอยากอยากมีตัวหนังสือว่าอ่าเขาสามารถเบิกได้ไง เป็นผมผมก็ผมก็ไม่ทำนะท่านนะผมเอาเงินมาทิ้งที่นี่เป็นร้อยล้านพันล้านน่ะ ถ้าหน่วยงานราชการไม่ไม่ให้ความมั่นใจเขาสักนิดแล้วก็ขอความช่วยเหลือเขาน่ะเป็นผมผมก็ไม่มานะ เออเออ ก็ผมเข้าใจแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเราเราเดินเข้ามาหากันนิดนึงว่าเออเนี่ย เราจะ ออกออกด้วยวิธีเนี้ยมันมีแค่นิดเดียวเพียงแต่ว่าโอเคถ้าว่าทางกรมบริสุทธิ์ใจจริงเนาะบริสุทธิ์ใจจริงว่าโอเคไม่มีอะไรทำก็ทำไปเพราะว่าว่าทางกรมมีระเบียบอยู่แล้วคุณครับเนาะ มันก็จบไง แต่ถ้าทุกคนไม่ยอมเซ็นผมก็ไปตามกระบวนการผม
จังหวัดมันจะเอาอำนาจไหนไปเซ็นอ่ะจังหวัดมันเซ็นไม่ได้
ก็นั่นดิทุกคนเนี่ยอย่างจังหวัดเขาก็ว่ากรมจะต้องทำไง
เออ
แต่ว่ากรมก็ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดพูดพูดแค่คำ คำพูดไงท่านผมขอเป็น
จังหวัดบ่แอม จังหวัดเปอร์เซ็นต์ กลมกลม
เออเออใช่ใช่ เนาะเราเราอำนวยความสะดวกเต็มที่แล้วนะครับ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามเร่งหนังสือให้ทันภายในวันนี้นะครับ ได้ครับ ครับครับ ครับ ครับครับได้ได้
ทางการในหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาหนังสือมาให้
ในหนังสือท่านเป็นว่าอ่าจังหวัดต้องสั่งการให้พาณิชย์จังหวัดกำกับดูแลเนาะมันก็ข้างหน้าอำนาจอยู่ที่อยู่ที่ท่านไง
กด กดนี่ไงก็ทำกันมาเป็นระบบยังไงแต่มันได้อะ
เสร็จแล้ว พอเป็นผู้ผมเป็นผู้ว่าผมส่งแล้วส่งแล้วตั้งแต่วันศุกร์แต่แต่ทางหนังสือวันพุธ
เออ ก็คือเขาบ่ฮู้ไงเขาบ่ฮู้ในสภาพของกรมเขาไง
แต่นั่นกะ กะกะใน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 คณะที่ชาวบ้านเป็นเดือดร้อนเนี่ย
เออ
ทั้งฝ่ายใดกับไปเนี่ยหมดเนี่ย
การนะ ผมลามตั้งแต่เมืองเชียงใหม่แล้วผมเอา บินจะบินแล้ว
สองกิโล
ลามาสองกิโลนะพี่มาสั่งปีนักข่าวสั่ง
เอามาตัวตัวกี่พวงห้าพวงก็
ที่ห่วงนะมาด้วยก้นกันนั่น
มาเดี๋ยวนี้
มันจะดีก็ อันนี้คือเปิ่นหู้ละ ตอนแรกเปิ่นบ่ฮู้ ว่ามันเป็นนี้เปิ่นก็ว่าผมเนี่ยบ่ดี ว่าเจ้าเล่านะงั้นที่ ทำความเดือดร้อนนะ นี่ ทำกันนั่นน่ะอ๋อนั่นน่ะผมทำงานกับนายอำเภอนายอำเภอสองสามสี่เนาะ
ปี
มันจะเอาตำรวจมาก็นี่
เขาต้องแก้ไขเปิดกันยืมมือมาบ้างหมูจะเอี้ย แล้วมันเดียวเนี่ยหมูเจ้าก็หาทางออกละ ว่าตรงเนี้ยจะได้ผู้ประกอบการผู้ประกอบการเปิดกระบอกดอกว่า ตรงเนี้ย จะให้ผมเอาไปดั้มอันนี้ก็เสียกาดั้มกาลงกานี่เราเอาไปเสียกาดั้มกาขึ้นกาลง พูนแหมนี่ไงพี่
แต่ซื้อไปละ
อ่าซื้อไปละ
เออไว้กำไรบวกขาดทุนอย่างมู
โซ่บ่มีคะบ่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 มีกำไรบ่
โซ่ มันมันมันใจโซ่คือคือจะได้
ก็ห้าร้อยก็บ่ได้ไง
กับบ่ได้ห้าร้อยแต่ว่าของกันได้
ของได้ไปแต่ว่าซื้อในราคาที่สูงไง
อ่า
พอไปขายปุ๊บอ่ามันขาดทุนไง
อ่าก็คือขาดทุน ก็คือขาดทุนว่างั้นนะเออแทนที่รัฐบาลจะช่วย
อ่าพอเปิดอ่านดูนี่
ก็ไม่ได้ช่วย